สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันบอนซี่นี่ แบ่งปันเหมือนเดิม วันนี้ป้าอ้อยจะมาแบ่งปันบอนซี่กระถางละ80 บาทนะจ๊ะวันนี้เนาะเพราะว่าเราเป็นวันอาทิตย์จะจัดโปรกัน เคยจัดโปรกันอยู่นั่นแหละ ก็ต้องจัดเนาะ <laughs> เราก็ต้องแบ่งไอ้นี้กัน ก็จะเป็นบอนซี่ ทุกกระถางก็จะมี ไล่ๆชื่ออะไรที่ป้าอ้อยเอามาขายบ้างแล้ว เอาออกมาบ้างแล้วอะไรนี่แหละจ้ะแต่วันนี้จะเป็นโปรโมชั่น 80 บาททุกกระถางนะจ๊ะ เราจะมาเริ่มจากกระถางที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งนี่ก็คือมังกรทองนี่มังกรทอง80 บาทจ้านี่มังกรทอง ใบมันยาวนี่ต้องรูดอย่างนี้ถึงจะนี่เห็นชัดใบมันจะได้ไม่นี่เนาะให้เห็นชัดๆมังกรทองเป็นบอนเก้านะจ๊ะ80 บาท ต่อไป นางรักสดเทวี นี่80 บาทจ้ะนางรักสดเทวีสีสวยๆชัดๆแบบนี้เลยเนาะ นางรักสดเทวี ต่อไป อันนี้ ซี่เลิกงามนี่ อาทิตย์ที่แล้วป้าอ้อยบอกแล้วพอแก่แล้วเขาจะกัดซี่แบบนั้นเนาะนี่ยังไม่กัดซี่เอา80 บาทซี่เลิกงาม ต่อไป อันนี้ซี่บุรีรัมย์อันนี้ก็เป็นบอนเก้าจ้ะก็น่าจะมีครบบ้างไม่ครบบ้างเป็นบอนเก้าบอนใบยาวสะโพกกว้างแบบนี้ ซี่บุรีรัมย์80 บาท ต่อไป อันนี้ห้องดารุณห้องดารุณซี่มันอาจจะยังไม่สวยตอนนี้แต่พอแก่แล้วจะบอกว่าสวยมากจะเป็นซี่ชมพูเข้มใบจะไส้นี่นะจ๊ะ80 บาท เมื่อปีกายนี่แบบโอ้โหไอ้นี่มากเลย คนแบบเล่นกันมากเลย อันนี้พรพุทธพระอันนี้ก็80 บาทที่จริงต้นเนี่ยเอามาค่ายไม่ได้แล้วนะแต่ยายเขาหยิบมาให้แล้ว พรพุทธพระพอป้าอ้อยก็ซื้อมาต้นละ80 บาท 80 บาทจะพรพุทธพระ สวยๆก็100ต่อไปอันนี้เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์นี่ก็80 บาท เดี๋ยว ถัดใส่ก่อน เรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์เนี้ยถ้าเกิดพอเลี้ยงเข้าสมบูรณ์ใหญ่ใบเขาจะกลมสวยสวยมากเลยนะเรียกทรัพย์เนี่ยบอกได้เลย ป้าอ้อยก็ผ้าไว้ เพราะมันสวยเวลาแก่ ต่อไปบอเงินกันนี่บอนเก้าอีกตัวนึงเหมือนกันมีคนตามห้าอยู่นะป้าอ้อยนี่ ป้าอ้อยเลือกอยู่ไม่กี่ต้นละบ่อเงิน80 บาท บ่อเงินยักษ์สหัสเดชะเนี่ยไม่มีเลยห้าไม่เจอเลย อันนี้ อะไรเนาะ ขอดูชื่อก่อน โอ้อันนี้ไอ้นี่ จำชื่อไม่ได้ เคยมาค่ายอยู่ อันนี้จำชื่อไม่ได้ เอาเทียบไว้ยังเก้า จำชื่อไม่ได้เคยมาค่ายนี้แหละพญามนปะ พญามน นี่พญามนนี่80 บาทแทงรอดไหมแหละ นี่เราจะแทงรอดไหม แต่ใบตรงนี้ชีเมโจได้มันกัดก็เลยตัดทิ้ง80 บาท ต่อไป ต้นนี้ มันยุบแล้วมันก็เพิ่งโผล่มาอันนี้คือเท้ากบิลพรมอันนี้ก็คือบอนเก่าอีกต้นหนึ่ง นี่เท้ากบิลพรมอันนี้ก็80 บาท เดี๋ยวอ้อยเขียนชื่อก่อน เก้าอันนี้เก้ามากเก้าจริงๆ เท้ากบิลพรม80 บาท อันนี้มี นอหรือมันใบมันอุ๊ยนอมั้ง มีลูกมีแม่เพราะเนี่ยเพราะมันเพิ่งโผล่มาเนี่ยเนาะ มีลูกมีแม่มีซ่องต้น80 บาท ต่อไป ธิดาทศกัณฐ์นี่ธิดาทศกัณฐ์นี่ก็80 บาทนี่ธิดาทศกัณฐ์80 บาท แล้วก็ ลูกนายพันเรืองนี่ต้นมะหวานนี่แหละจ้ะพอมันเลือดน้อยก็เลยเอามาค่ายด้วย80 บาท ผ้าแพงอ่ะจ้ะนายพันเรืองแพงพูดผิดไม่ใช่ลูก แล้วก็อึ้งต้น <laughs> ใหญ่ยก80 บาทอึ้งจะได้แต่อึ้งเนี่ย80 บาท ยายยกให้ อ้อยเหยียบกระเป๋าตังอยู่ ไม่ได้จัดอันนี้เพชร มณีมรกตนี่ก็80 บาทนี่ก็บอนสวย มณีมรกต ยายเอาบอนสวยมา ขาด80 บาทไม่เป็นไรคืนกำไรให้ลูกค้ายายบอก ต่อไปร่ำรวยนี่ร่ำรวยนี่ก็80 บาทอันนี้มีซ่องต้นเนาะ ในหนึ่งกระถางนี่ร่ำรวย80 บาทนี่ จะให้ดู <laughs> ดารานพรัตน์ยายค่าย80 บาทนี่ลดราคายังสวยดังสวยด้วย80 บาทจ้า ต่อไป อันนี้บอนเก้า ล่วงลาดเสน่หานี่ก็80 บาท นี่ล่วงลาดใครยังไม่มีเอาไปสะสม ต่อไป อันนี้อะไรนอ พรพระร่วง พรพระร่วงนี่ก็80 บาท นี่ ใครที่ชอบบอนเก้าไส้ดาร์ก ก็เอาไปสะสม อันนี้ ชมพูทวีป นี่ก็80 บาท ชมพูทวีป ลดราคา แล้วก็เกาะเกตโอ้โหเกาะเกตเจนนี่ สวย80 บาท นี่เกาะเกต และต้นสุดท้ายก็คือ เท้าพันตา นี่80 บาท เอาละจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่ราคา80 บาทนะจ๊ะ จัดโปรโมชั่นเนาะเอามาแบ่งปันพี่ป้านาอาในวันอาทิตย์ของเรา ก็จะได้มีบอนซี่ ราคาถูกใจเพื่อไปสะสมกันนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าจ้ะขอบคุณกัลยาณมิตรขอบคุณเพื่อนใหม่ขอบคุณพี่ป้านาอาทุกคนเนาะ ที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยตลอดมาเลย วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า